สวัสดีครับ มาพ้อกับลุงอึดอาดหัวลานอีกแล้วครับมื้อนี้ครับ มื้อนี้อยู่ ที่โรงเรียนบ้านโพนสว่างกลางเจริญนะครับนี่ อ่านออกกี่บ่ มันเป็นตัวกลับหลังเนาะ โรงเรียนบ้านโพนสว่างกลางเจริญตำบลต้นผึ้งอำเภอพังโคนจังหวัดสกลนครครับ นี่ครับ มื้อนี้สิพามาเบิ่งที่ดิน แปลงที่เหมาะๆอีกแปลงหนึ่งครับ อันนี้คือทางเข้าแปลงครับมันเป็นซอยน้อยๆ กว้างประมาณจัก3 เมตรครับ ยาวประมาณจัก100 กว่าเมตรนี่แหละก็จะไปฮอดแปลงเฮานั่นแหละครับซอยด้านหลังนั่นแหละ ด้านนี้ก็เป็นหมู่บ้านนะครับนี่ บ้านนี้เป็นมีสองหมู่ครับบ้านโพนสว่างกับบ้านกลางเจริญ ก็สิประมาณจัก300หลังคาเรือนนี่ครับนี่ เป็นบ้านใหญ่เติบครับ ดินแปลงนี่พื้นที่3 ไร่ 3 งานกับ83 ตารางวา พื้นที่นี่เป็นสวนปาล์มทั้งเบิดนะครับเด้อเพิ่นปลูกปาล์มเต็มพื้นที่เลย เกือบ4 ไร่เนาะ เพิ่นสิขายยกแปลง600,000เพิ่นว่า ที่ดินแปลงนี้เอกสารสิทธิ์เป็นนส3กครับ เป็นคุดเขียว เลขที่2412ครับนี่ อำเภอพังโคนสกลนคร รูปแปลงเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าครับ นี่บ่ติดจำนองบ่ติดจำนำนะครับเด้อพร้อมโอน3 ไร่ 3 งานกับ83 ตารางวาเพิ่นสิขาย ยกแปลง600,000 บาทครับ ค่าใช้จ่าย ค่าภาษีรายได้นั่นคนขายสิจ่ายเพิ่นว่า แล้วก็ค่าโอนนี่คนซื้อจ่าย นี่ครับถ้าเขาไปแปลงเฮาก็คือเส้นข้างๆโรงเรียนเนี่ยครับ แปลงนี้อยู่ทางหลังโรงเรียนนะครับเด้อ เขาซอยนี่ไปประมาณจัก100 กว่าเมตรครับก็ไปฮอดแปลงแล้ว โรงเรียนนี่เป็นโรงเรียนประถม มีฮอดป.6 ครับ ไปครับไปเบิ่งแปลงกันครับ นี่ครับนี่เป็นทางเข้ามาแปลงเฮา นิดนึงครับ เพิ่นว่าเพิ่นซื้อแล้วดิน เพิ่นซื้อทางเข้ามาแล้วเนี่ย ก็เป็นรูปทางเพิ่นนั่น เพิ่นจงไว้ประมาณจัก4 เมตรครับนี่ เพิ่นก็ปลูกไม้ยูคาเป็นแนวเขตแล้วนี่ เข้ามานี่ก็บ่หลายเมตรครับ เป็นแปลง เข้ามาหาแปลงเฮานี่ก็ได้ นี่ครับ เพิ่นก็ยกร่องเฮ็ดเป็นทางเข้ามาแล้วนี่ เพิ่นว่าเพิ่นซื้อแล้วเพิ่นว่า นี่ทางเข้ามาแปลงครับนี่ ทางเข้ามาแปลงเป็นทางดิน บ่กว้างปานใดครับประมาณจัก3 เมตรครับ จากนี้มาประมาณจัก100 กว่าเมตรหรือ200 เมตรครับ ก็สิมาฮอดแปลงเฮา อยู่หลังโรงเรียนครับนี่โรงเรียนบ้านโพนสว่างกลางเจริญนี่เดี๋ยวเห็นนี่แหละ เป็นดินท้ายบ้านครับ โซนนี้ก็สิบ่มีเฮือนคน เฮือนคนก็สิอยู่ประมาณจัก100 กว่าเมตรนี่ละ หลังใกล้สุดนี่ นี่คือแปลงที่เพิ่นสิขายครับ เป็นสวนปาล์มเต็มพื้นที่เลยครับ สวนปาล์มก็ประมาณจัก 4-5 ปีเลยละ เพิ่นว่าได้เก็บ หน่วยขายแล้วเพิ่นว่า ด้านกว้างนี่สิประมาณจัก40 เมตรครับ ด้านกว้างประมาณไร่หนึ่ง ด้านยาวนี่สิประมาณจัก100 กว่าเมตรครับ ด้านยาวนี่สิประมาณจัก160 เมตรครับ ประมาณ3 ไร่ 3 งานครับ ก็83 ตารางวา ยังอีกอยู่17 ตารางวาก็ฮอด4 ไร่ เป็นปาล์มเต็มพื้นที่ แต่ว่าคือยังบ่เห็นหน่วย แปลงนี้ที่จุดเด่นเลยก็คือเป็นดินครับเป็นดินดี ดินล้วนเลยล่ะนี่ เหมาะกับปลูกต้นไม้ครับ ปลูกต้นไม้บ่ว่าสิเป็นปลูกผักปลูกหญ้าหรือเป็นปลูกพืชเศรษฐกิจ เพราะเป็นดินล้วนครับ ล้วนดินทราย ดินเม็ดดำๆครับ เป็นดินดีครับปลูกต้นไม้ต้นหญ้านี่งามเลยครับ ก็บ่ทันมีหัว บ่ทันมีหัวจักด้านดอก แต่ว่าก็เบิ่ง พอเบิ่งออกเบิ่งชัดเจนอยู่ ครับ อ๋อเรามาทางใต้นี่ เห็นเป็นหน่วยแล้วครับนี่ต้นปาล์มเพิ่น เดี๋ยวนี้ก็สูงก็สิพอดี ช่วงมันเป็นหน่วยนี่ก็สิพอดีเพียงหัวนี่ละ ประมาณ1.50 เมตร 1.60 เมตรนี่ละ ความสูงช่วงที่มันเป็นหน่วย แต่ว่าการมันก็ขึ้นไปสูงแล้ว แต่ว่าข้อเสียของดินแปลงนี่ก็คือ น่าจะเป็น บ่แม่นทางสาธารณะครับมันสิห่างจากทางสาธารณะอยู่สิประมาณจัก20 เมตรครับ เพิ่นว่าเพิ่นซื้อนำพี่น้องเพิ่นแล้วเพิ่นว่า อันนี้ก็จักจริงเท็จส่ำใดเนาะ แต่ว่าในรูปมันเอกสารสิทธิ์นี่ยังบ่ติดทางสาธารณะ มันสิมีแปลงหนึ่งมาคั่นอยู่ นี่แหละคือจุดด้อยมัน ทางเข้าก็เข้าได้ทางเดียวเนาะ ด้านนี้ก็ใกล้ๆทางอยู่ใกล้ๆทางลาดยางอยู่แต่ว่าเข้าบ่ได้มันสิติดทุ่งนาทางนี้ สิมีทุ่งนาคั่น แต่ว่าก็เหลียวเห็นอยู่ทางลาดยาง ลงมาทางใต้ สิเป็นลายต้นแล้วครับ เป็นหน่วยลายต้นแล้ว นะครับ หน่วยใหญ่อยู่ ทลายใหญ่อยู่เพราะว่าเป็นดินดีดินงามดินสมบูรณ์ เสียแต่บ่มีผู้ดูแลนั่นล่ะว่าเจ้าของเพิ่น ค่าอยู่ เจ้าของเพิ่นบ่ได้อยู่บ้านนี่เจ้าของเพิ่นอยู่ไกลบ่มีเวลามาดูแล มันก็เลยบ่อยากได้เต็มที่ปานใด ถ้ามาดูแลเอาดีๆนี่ก็ จะได้การอยู่ครับ ฮอดด้านทางใต้แล้ว ด้านทางใต้จะมีหลักโฉนดหรือบ่ครับแต่ว่าเห็นหลักหัวแล้วนะ แต่ที่ชัดเจนก็คือมีต้นยูคาครับเพิ่นปลูกต้นยูคาเป็นแดนนี่ ซื้อขึ้นไปด้วย ด้านหลังแปลง นะครับ ด้านหลังแปลงก็เป็นทงหน้าครับนี่เลย เป็นทงหน้า เนี่ยถ้าระยางก็อยู่ใกล้ๆนี่ครับ แต่ไปบ่ได้ ค่าทงหน้าบ่มีทางไป ทางไหนจะเขาได้ทางเดียว ไปเบิ่งอีกด้านนั้นกัน เป็นไงมันชัดเจนบ่ เขตแดน หาลักษณะบ่เห็นครับด้านนี้ก็ได้แต่ว่าที่ชัดเจนก็คือมีอันนั้น มีต้นยูคาคือกันครับ เพิ่นปลูกต้นยูคาเป็นแนวเขตเป็นหัวนี่ ครับกว้างก็สิประมาณเซนหนึ่งครับ ยาวก็สิประมาณ160เมตรอันนี้โดยประมาณนะครับเด้อ เนี่ยดินก็เป็นดินดีครับเป็นดินล้วน ปาล์มนี่ก็ได้ผลแล้ว เป็นบางต้นแล้ว ถ้าท่านใดสนใจเนาะอยากมาปรับปรุงอยากมาดูแลอยากมาพัฒนาเอา เสียมาเฮ็ดเป็น บ้านสวนก็ได้ครับเพราะว่ามันอยู่ใกล้ๆมันอยู่ใกล้ๆบ้าน อยู่หลังโรงเรียน แปลงนี้ครับ3 ไร่ 3 งานกับ80เท่าไหร่3 ไร่ 3 งานกับ83ตารางวาเนี่ย เพิ่นสิขายยกแปลง600,000 บาทครับ600,000 บาทไร่ละ 150,000เป็นดินบ้านเป็นดินดี ก็มีทั้งข้อดีข้อเสียเนาะ ข้อเสียก็คือหนทางนี่ละ หนทางเข้ามากับบ่กว้างปานใด เป็นทางซอยประมาณจัก3 เมตรครับหนทางเข้ามาเนี่ย ทางเข้ามาจากปากซอยนี่ จัก ยาวจัก200กว่าเมตรนี่ละ ทางซอยเข้ามานี่ เป็นอยู่ท้ายๆบ้าน อยู่หลังโรงเรียน สวนปาล์มเต็มพื้นที่ อันใดสนใจ อยากเข้ามาพัฒนาที่ดินแปลงนี้ต่อจากเพิ่นกะติดต่อสอบถามเข้ามาได้ครับเด้อ ที่เบอร์ลุงอืดอาดนี่แหละครับ 0883322053 นี่ละ ไล่ก็ไล่ลุงอาด สำหรับคลิปนี้เอาเท่านี้เนาะ ขอบคุณมากสวัสดีครับ